ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
พอมันถึงวันใกล้คลอดอะ แล้วเรากลัวว่ามันจะปวดท้องกระทันหันจะอะไรเงี้ยแล้ววัฒนแพทย์อะมันไกลจากบ้านชั่วโมงกว่า
อืม
ก็เลยย้ายมาเป็นธนบุรีซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านแค่ห้านาที นึกออกไหมคะ คือโรงพยาบาลน่ะดีหมดแหละการที่เราจะย้ายโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่าต้องมีเรื่องไม่ดีหรือว่า อะไรเกิดขึ้นเจนนี่ย้ายเพราะว่าอยากคลอดใกล้ๆคือกลัวว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉินว่าเราแล้วเจนนี่ท้องโตมากก็เลยคิดมากไปใหญ่แล้วยิวก็ไม่อยากให้นั่งรถไปไกลในวันที่คลอดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าย้ายมาโรงพยาบาลใกล้บ้านก็เลยเป็นธนบุรีทุ่งสงแต่วัฒนแพทย์ก็ดีนะคะก็ลองเลือกดูค่ะวัฒนแพทย์คุณหมอก็เก่ง คนตรังรักเจนนี่เจนนี่ก็รักใครรักเจนนี่เจนนี่รักหมด เขียนซามาไม่ไปถ้าเขาจาง มาเล่นกรุงเทพด้วยได้สิแล้วบ้านพี่อยู่กรุงเทพ มันเจ็บอยู่ตัวหนึ่งอ่ะพี่จุ๊บ
อืม
ตัวเนี้ยตรงเนี้ยเจ็บ แต่งตัวไปงานยิ่งใหญ่สำหรับเจนนี่อีกงานหนึ่งค่ะใช่ตัวนั้นเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวลึกอ่ะ
หาไม่เจอด้วยนะจ๊ะ
พังงาเป็นลิลลี่เต็มวงค่ะ ตอนนี้เรามีขายแยกนะคะมีแบบลิลลี่เต็มวงมีเจนนี่เต็มวงแล้วก็มีคู่แล้วก็มีพี่ยิวแล้วก็มียกค่ายคือเจ้าภาพท่านใดที่แบบงบน้อยเราก็จะมีแบบงบน้อยแค่บอกมาว่าอยากได้ของได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเราจัดให้ ถ้างบเยอะหน่อยก็เป็นยกค่ายหรือเอาแบบเจนนี่ลิลลี่แล้วก็มีน้องยิวอะไรเงี้ย
ได้ยัง
เจ็บอ่ะอ่ะตรงเนี้ย <laughs> นั่นแหละโอเค
แสดงว่า
หนูมีแผลเก่าด้วยแหละ
นี่นะ
ไม่
หนูมีแผลเก่าไหม
มัน ยางว่ะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะเอาเลย สวัสดีค่ะน้องเจนนี่
คือหาไม่เจอเลย ตรงไหนไม่รู้
รักน้องเจนนี่คนเก่งขอบคุณค่ะน้องยูจินเดินเล่น
อ๋อ
หัวอยู่ตรงไหนนี่ไงอัน
อยู่ค่ะ ยังยังอุ้มมา
ตรงนี้
นี้เหรอ
ไม่ได้เพราะเจนนี่มีสเปรย์นะคะเดี๋ยวให้เสร็จก่อน
ตรงนี้ตรงนี้
ตอนนี้หลงรักเจนนี่กับคุณยิวอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เจ็บอ่ะ
น้องยิวก็มาใช่แต่จริงยิวอ่ะบางงานนะที่เจ้าภาพเขาไม่ได้จ้างอย่างเงี้ยยิวเขาจะมีขึ้นฟรีของเขาก็คือเขาอยากขึ้นสนุกสนุก แต่ว่า มันก็จะมีงานที่เจ้าภาพ request มาเลยว่าจ้างน้องยิวด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยถ้าจะเอาก็คือบอกได้เลยค่ะก็มีหลายรูปแบบสวัสดีพี่บอเบิลสามร้อยพี่สบายดีไหม ผมเจนนี่ดี
อืม
ดีขึ้นไหม
มากช่างผมดีค่ะคนนี้หน้าผมเป๊ะเวอร์
เจ็บไหม
โอเคไหม
ดีขึ้นแต่มันก็ยังอยู่
ล้างเหรอ
ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ามันตัวนั้น
อืม อีกตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวนี้ ตัวนี้
อืมลอง
อ่ะ
ไหนลองเลยพี่ อืม
ใช่ไหม ตัวเนี้ย ตัวนี้แบบว่าในสุด
ตัวนี้ไหมเนี่ย เนี่ยน่ะ
นะแป๊บนึง
มียูจินเต็มวงไหมมีค่ะ เตรียมแพมเพิร์สไว้เลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
นี่นะ
คิวเป๊ะมาก อุ้ยคนนี้เรื่องคิวไว้ใจค่ะ ตอนน้องเจนท้อง น้องเจนกินนมอะไร ทุกคนรู้ไหมเจนนี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินนมเลย ยิวซื้อมาไว้เป็นโหลเลย
อืม ดีไหม
ไม่ดี มันอยู่
ยังไงเนี่ย
มันรัดหรือเปล่า
มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ ไม่ มัน มันทิ่มอยู่ตัวเดียวเลย
อ๋อมันทิ่มหัว
ใช่ค่ะ มีแค่ตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ต้องหาก่อน
นี่ป่ะตัวนี้ทิ่มป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวชุดเขาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าจะใส่ชุดไหน ต้องไปใส่
น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่งัดหัวอยู่
อืม มีตัวเดียวเลย ที่งัดอยู่ น้องยูจินคลอดยี่สิบสองพฤษภาครับ เรทราคาเท่าไหร่คะ ถ้าจ้างสองคน เจนนี่ลิลลี่เต็มวง ถ้าเป็นภาคกลางก็แสนห้าค่ะ ถ้าภาคใต้ก็แสนหนึ่ง นี่เราพูดราคาออกสื่อเลยเหรอ เออ
อือฮึ
ถูกมาก คือ
ได้ไหม
เจนนี่ต้องพูดตรงๆว่าที่ภาคใต้เราไม่คิดแพงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของเรา และเราอยากไปสร้างความสุขให้กับคนที่บ้านได้ชมกันแบบ อีกอย่างหนึ่งคนภาคใต้อะเจอเรากันแบบไอ้นี่แล้วไง เราก็เลยมีราคาแสนหนึ่ง standard ส่วนภาคกลางก็แสนห้า อีสานเหนือก็บวกค่าเดินทางเข้าไป อันนี้คือเจนนี่ลิลลี่เต็มวงนะ ถ้ายกค่ายก็จะบวกค่าตัวน้องๆกับค่าเดินทางเข้าไปอีก
โอเคเฮ้ยตัวไหนวะ
โอเคไหม
นั่นแหละตัวที่พี่เลื่อนเมื่อกี้อะ
ไม่
ตัวนี้เหรอนี่เหรอ
ตัวที่พี่เล่น
อีกตัวหนึ่งไหม ตัวไหนวะ หรือว่ามันสองตัววะ ตัวไหนเนี่ย
ทำไมทำมาเจ็บทั้งหัวแล้วเราระบมแฮปปี้
อยู่ชุมพรวันที่ยี่สิบค่ะกาชาดชุมพรนะคะ
แม่พีทมันงัดมัน
ขอบคุณของขวัญจากคุณนานี เนี่ย พอพี่ยกอย่างเงี้ยมันหาย
มีตัวนี้ตัวหนึ่งที่ใส่ไอ้นี่จุ๊บเนี่ย
ถูกรางวัลจะจ้างเจนนี่ลิลลี่ ถ้าจ้างยูจินก็เพิ่มล้านหนึ่งอะ
ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หยอกหยอก
นี่ปะ เสียบลงไปอ่ะ
ขอบคุณดอกไม้จากคุณเจนนะคะ อืม
ดีไหม
ดี
อืม
อันนี้ดีเลย
อันนี้ดี
เลือดไหลหรือยัง
สับแล้วนะ อ่ะ อย่างนี้ได้ใช่ไหม
อันนี้ได้ค่ะ
โอเค
อืม ดีเลย
ได้ได้เดี๋ยวจองคุณหมอก่อน <laughs> หมอ
กินกินยารอเลย
หนึ่งมกราเล่นที่ไหน หนึ่งมกราเล่นที่ฉวาง ฉวางบ้านเราครับ หนึ่งมกรา วันที่สามเล่นอยุธยา วันที่เก้าเล่น กรกกรากสมุทรสาครไหมกรกกรากวัดกรกกราก สิบสี่สตูลยกค่ายครับ สิบแปดไปเป็นกรรมการที่มทรศรีวิชัยสายใหญ่ไปฟรีงานนี้นะคะเพราะว่าศิษย์เก่า
มีสเปรย์สีดำ
วันที่ยี่สิบสองเล่นที่ลำลูกกาค่ะปทุมธานี ยี่สิบสามเล่นประจวบคีรีขันธ์วัดบางเบิดค่ะอันนี้คิวมกราเนาะก็จะมีภาคกลางส่วนใหญ่อยุธยาไปที่ไหนวันที่สามไปที่วัดโบสถ์ล่างค่ะ ส่วนเดือนนี้ธันวาธันวาก็คือมีพรุ่งนี้สิบห้า สิบห้าที่ กาชาดตรังนะคะแล้วก็สิบเจ็ดไปลำแก้บนที่วัดไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ อ๋ออุปกรณ์ไล่ต้องเอานะประวันที่สิบแปดมันมีไล่ที่ตายเนี่ยเพิ่งเห็น
ไม่เออ
ยี่สิบ ยี่สิบธันวาเล่นงานกาชาดชุมพรนะคะแล้วก็ ยี่สิบสามมีไลฟ์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีไลฟ์ยี่สิบเจ็ดลิลลี่เต็มวงกะบุรีพังงานะคะยี่สิบแปดซ้อมซิมไลฟ์ยี่สิบเก้ามีซิมไลฟ์ยกค่ายนะคะสามสิบแลกของขวัญทั้งค่ายแล้วก็สามสิบเอ็ดเล่นกาชาดกระบี่ นะคะ ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้ลงคิวงานเพราะว่าช่วงนี้เจนนี่จะมีงานเกี่ยวกับอีเวนต์เยอะมากนะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นงานคอนเสิร์ตโดยตรงเนาะก็เลยไม่ได้ลงนะคะแต่ว่ามันก็จะมีบอกเป็นรายวันไป แต่ถ้าใครมาถามในไลฟ์เงี้ยเจนนี่ก็จะบอกอยู่ค่ะ ระยองกี่บาทไม่มีอ่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ให้โทรหาผู้จัดการเลยนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้มานั่งแบบตอบทุกที่อยู่ในนี้นะคะแต่ราคาคร่าวๆก็บอกไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาอยู่ที่ว่า detail เลยว่า จะเอายังไงแบบมีศิลปินคนไหนเพิ่มไหมอะไรเงี้ยค่ะ ภูเก็ตยังไม่มีคิวเลยอยากไปมากกระบี่นี่คืนเขาดาวเลยค่ะเจอกัน รอมาสงขลาได้เลยสงขลานี่ต่อให้ไม่มีงานก็ไปนะคะบ้านแม่สามี สามมกราน้องๆที่ค่ายไปด้วยไหมเดี๋ยวจะเอาไปบางคนนะคะไม่ได้เอาทุกคน คือด้วยความที่ จริงๆเจนนี่อยากเอาเด็กในค่ายไปทุกงานแหละ มันเรื่องเงินมันไม่สำคัญหรอกเหมือนค่าตัวน้องๆเงี้ยเราก็ให้ของเราได้แต่มันสำคัญตรงเรื่องของโชว์นึกออกไหมเหมือนเจ้าภาพจ้างเจนนี่ลิลลี่เรามีเวลาเล่นแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งพอเราเอาเด็กไปเนี่ยอย่างน้อยเด็กนี่ก็เล่นไปสามสิบนาทีมันทำให้เจนนี่ลิลลี่มันมีน้อยเวลามันก็วางยากนึกออกไหมคะ
คุณเนี้ย
หืม คนได้เลย ที่ป้ามีไหม โอเค เดี๋ยวลังไร มีถ่ายรายการไหมมีเยอะอุ๊ยวันนี้นี่แหละเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เซอร์ไพรส์ว่ามันเป็นอะไรมันเกี่ยวกับอะไรซึ่งมันเป็นครั้งแรกของเจนนี่เลย จากไม่ชอบตอนนี้รักมาก คิ้วปังมาก เมื่อไหร่มาแม่มั่งฮะ อะไรก็ วันเกิดอยากรับส่วนตัว รับส่วนตัวรับแบบไหนคะ ก็คือแบบรับเต็มวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนตัวนี่คือส่วนตัวยังไงก่อน มันล่าสุดมีคนโทรมารับงานกินข้าว ยูด่าเละเลย
อุ้ย อุ้ย
งงมาก
ทำไมไม่ให้พี่จุ๊บไปแทนล่ะ
แล้วเขาใช้คำว่า นายเขาเป็นคนให้ดิวมา
อืม
ซึ่ง <laughs> ยูยิ่งโกรธไปเลย
พี่จุ๊บว่าง
อืม
วันหลังบอกพี่จุ๊บ
แต่เราไม่รู้ว่า มันมันมีหลายเคสนะพี่มันจะมีเคสที่แบบลูกเขาชอบเราจริงๆและอยากให้เราไปกินข้าว
เออ
อ่าก็คือเออ
กับลูกเขา กับแต่หนูว่าเคสเสน่หาหนูว่ายาก
อืม
มันไม่มีหรอกเพราะหนูไม่ได้อยู่ยั่วยวนแบบนั้น
อืม
แต่ว่าพอมันใช้คำว่ากินข้าวอ่ะ
เออ
ด้วยความที่ทุกวันนี้มันเป็นอคติกับคนอคติกับเรื่องรับงานกินข้าวกันเยอะไง
อืม
มันก็เลยไม่รู้กินข้าวแบบไหน แต่แต่ถ้าแกบอกว่าเออกินข้าวกับลูก กินข้าวกับลูกนาย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ แต่นี่ใช้คำว่านาย แล้วก็ใช้คำว่าส่วนตัว
กินข้าวกับนาย หยุดจริงหรือไม่
อยากให้มาเล่นภูเก็ตพี่ก็อยากไปทุกที่แล้วค่ะ หัวท้ายตายก่อนอ่ะ มีดีมีดิวคิวมาแต่คิวไม่ตรงกันอยู่เนี่ยกำลังขอว่ามีคิวใหม่ไหมค่ะ กำลังขอเลย ไม่มาแม่ริมเชียงใหม่เหรอเดียว ฉันเพิ่งกลับมาจากแม่ริม หนูเป็นหลานพี่เจนนี่
อืม
เอา
อืม
ฮะ
พี่เจี๊ยบคนนี้
ใครเนี่ย เธอเป็นใคร
จำไหม
คิวรายการอ่ะมีเยอะรอชมเลยไปถ่ายมาแล้วก็เยอะแต่บางรายการเราบอกไม่ได้
เอาไก่
อืม
ปล่อยนะ
อืม
ขอบคุณหัวใจจากคุณแนนค่ะ มืออุ้มใจ อยากให้ไปร้องข้ามกำแพงหรออยากไปเหมือนกัน
ร้องข้างกำแพงเหรอ <laughs> กำแพงไหน
เป็นคนเก็บความลับไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดกันในบางเรื่อง สวยไปไหน โอ้โห เขียนยังไงแล้ววะ ปอปลาไม่หันอากาศยอหญิง ไป
ไป
แล้วก็ไหน
ไหน
หอหีบนอนหนูไม่หันอากาศยอยักษ์
สับวัยรุ่น
แต่เขาดูตั้งใจนะ
อืม สิบห้านี่เจอกันงานเริ่ม ไปมาแล้วไหมร้องข้ามกำแพง
โอเค
ไปเมื่อไหร่อ่ะ หรอ พี่จ๊อบหนูเคยแต่งหน้าไปร้องข้ามกำแพงไหม
ทำไม
<laughs> โอ๊ย เปลี่ยนเรื่องเหอะ อะไรของพี่เนี่ย
ไม่รู้อะ อะไรวะ
<laughs>
ให้มาแล้วล่ะ
นี่พี่เดี๋ยวพี่ไปรอข้างกำแพงนี่ก่อน <laughs> ตอนนี้
แต่วันนี้ไม่ใช่ร้องข้ามกำแพงวันนี้มันเป็น รอเลยเดี๋ยวตอนเย็นก็ได้รู้แล้วเพราะมันต้องมีการโพสต์อยู่แล้ววันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใหญ่ แววตาพี่บอกมากไม่อะไรอะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่อันนี้พูดจริง มีริปสมาอาร์ติส อะไรวะ ร้องข้ามกำแพงก็ไปแล้วไงที่ร้องดอกไม้กับแจกันไงก็ไปมาแล้ว อุ๊ยเป็นเพราะว่าหมูกระทะไหมเนี่ยเหนียงออก เสร็จแล้วเหรอคะพี่
เสร็จแล้ว
เอา ก็จะได้ไปแต่งตัวเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานใหญ่วันนี้รอชมโพสต์เลยว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ เพลงใหม่ปล่อยแล้วนะใน YouTube นะคะแล้วก็ซื้อบัตร live stream ด้วย แล้วก็ขอตัวก่อนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนรุมฉัน